สวัสดีกับคุณผู้ชมท่านด้วยนะครับที่ผม T.Monster Tvคุงนะครับวันนี้ผมจะมาสอนหาเกียร์มือใหม่นะครับ คือเป็นเกียร์ที่เหมาะสำหรับมือใหม่มากเลยนะและก็สามารถใช้ได้ยาวๆเลยนะครับผม ก็จะมี2ส่วนนะส่วนหัวกับส่วนเข็มขัดนะครับ ส่วนหัวก็จะเป็น Temporal Time Wind นะส่วนเข็มขัดก็จะเป็น Smart Shift นะครับโอเคเดี๋ยวเปิดให้ดูนะ อันนี้ส่วนหัวใช่ไหม นะครับก็จะอันนี้นะครับส่วนหัวเป็น Temporal Time Wind นะความสามารถของมันนะครับถ้าเกิดเป็นโลกริวคีนะครับจะบวก10 all stat นะแต่ถ้าเกิดเป็นโลกอื่นก็จะบวก5 all stat นะครับผม ส่วนเข็มขัดก็จะเป็นSmart Shift นะอันนี้นะครับผมก็เหมือนกับของTemporal Time Wind เลยนะฮะเกิดเป็นโลกของอันนี้จะเป็นโลกของไฟนะครับถ้าเกิดเป็นโลกไฟก็จะบวก10 all stat นะแต่ถ้าเป็นโลกอื่นก็จะบวก5 all stat นะครับแต่ถ้าเกิดใส่2ส่วนแล้วก็เล่นตัวอื่นนะก็จะได้10 all stat นะครับผมก็จะสอนหา2อย่างนี้นะครับถ้าถามว่า2อันนี้อันไหนดีผมแนะนำส่วนหัวดีกว่านะครับคือส่วนหัวนี่เราสามารถใช้ได้กับทุกตัวนะครับแต่ว่าส่วนเข็มขัดนี่ผมแนะนำว่าใช้ เราเล่นตัวไหนก็ใช้เข็มขัดของตัวนั้นนะครับมันจะดีกว่าเนาะ ก็คือส่วนหัวนี้สามารถใช้ได้กับทุกตัวเลยผมแนะนำว่าหาส่วนหัวไว้ดีกว่าแต่ว่าหาทั้งสองส่วนก็ดีครับเพราะว่ามันจะแถมฉายาด้วยนะครับก็ถ้าเกิดเป็นของโลกริวคีก็จะแถม The Mirror Rider นะอันนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นโลกไฟก็จะแถม The Justice นะสองฉายานี้จะบวก stat ต่างกันนะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้สองข้างไว้ตรงนี้นะว่า ถ้าเกิดถามว่าฉายาไหนดีกว่าก็จะเป็น The Justice นะจะบวกดีกว่าของโลกริวคีนะครับก็คือยังไงเราก็ต้องทำสองอย่างเลยนะก็คือต้องทำเกียร์ของริวคีแล้วก็ของไฟทั้งสองนะเพราะว่า ฉายาไฟอ่ะดีกว่าแต่ว่าเกียร์ไม่ค่อยดีแต่ฉายาริวคีอ่ะไม่ค่อยดีแต่ว่าเกียร์ดีนะครับมันจะสลับกันอย่างนี้ โอเคเรามาเริ่มหาฉายาหรือว่าหาเกียร์กันเลยนะคือมันจะเป็นการทำ quest นะครับโอเคถ้าเกิดเราอยู่จุดเริ่มต้นนะให้เรา มาตรงนี้นะครับตามผมมานะให้เราตรงมาเลยนะครับผม ปึ๊บ เราต้องทำอันนี้ก่อนนะครับ ก็คือเป็นของโลกริวคิเราต้องทำของริวคิก่อนนะไม่ใช่ว่าไปทำของไฟได้นะต้องทำของริวคิก่อนนะ quest มันจะให้เราไปตีลงดันโอดิน1รอบนะและก็จัดการ โอจาเซอร์ไวใน boss rush นะครับก็คือลงดันโอดิน1รอบแล้วก็จัดการโอจาเซอร์ไวใน boss rush 1ครั้งแล้วก็เสร็จ quest เลยนะครับเราก็จะได้ทั้งฉายาทั้งหัวมาเลยเดี๋ยวใส่ให้ดูก่อน ขี้เกียจเลื่อนให้ดูนะนะครับ ถ้าเกิดเราเสร็จแล้วเราก็จะได้ ส่วนหัวเป็น Temporal Time Wind มาเลยนะแล้วก็ได้ฉายา The Mirror Rider มานะครับ เราก็จะได้ทั้ง2อย่างมาเลยนะก็คือทั้งฉายาทั้งส่วนหัวนะ ต่อไปเป็นของโลกไฟนะครับก็ตามมันตรงนี้นะครับ ปึ๊บให้เราขึ้นมาตึก Smart City ตรงนี้นะ ขึ้นมาตรงนี้นะครับเป็นตัวนี้นะครับสำหรับรับ quest ของทำนะเกียร์นะ quest มันจะให้เราไปลงไซก้านะครับดันไซก้า1รอบแล้วก็ไปลงดันออก้า1รอบนะครับก็จะเสร็จเลยนะแล้วก็เราก็จะได้ smart chip มานะแล้วก็จะได้ฉายามาด้วยนะครับเป็น The Justice เดี๋ยวโชว์ให้ดูเป็นอันนี้นะครับ นี่นะ ก็จะประมาณนี้นะครับก็ทำไม่ค่อยยากนะครับแต่ว่าของริวคีจะยากตรงลงบอสรัดนะเพราะว่าเราต้องจัดการโอจาเซอร์ไวนะคือจะทำ quest พวกนี้คือคุณต้องมีของระดับหนึ่งนะถึงจะทำได้นะครับไม่ใช่ว่ามือใหม่มาปุ๊บทำได้เลยนะเพราะว่ามันยากสำหรับมือใหม่มากเลยนะเราต้องมีของระดับหนึ่งนะครับถึงจะทำได้เนาะก็จะประมาณนี้ในการหาเกียร์สำหรับมือใหม่ผมแนะนำว่าใครไม่มีเกียร์ดีๆหรือว่าไม่มีส่วนหัวดีๆก็ใช้ได้นะสำหรับ Temporal Time Wind นะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ลากันไปก่อนแล้วบ๊ายบายครับ See you บายจ้าเจอกันครับผม